สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆเช้ามืดครับหมอกลงนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ผมก็อยู่กับต้นกล้าเมลอน อายุได้เจ็ดวันนะครับ เพื่อนๆเขาก็ เหลืออีกสองหลุมสงสัยไม่น่างอกนะครับ เขาก็มีการ ออกใบจริงเล็กๆน้อยๆมาให้เราเห็นนะครับ เพื่อนๆก็ อันนี้ก็จะเป็นมิดเกลนะครับ มิดเกลแถวหลังแล้วก็มา ไม่ใช่มิดเกล อันนี้ ไทเฮานะครับ แถวหลังแล้วก็แถวกลางเป็นมิดเกลนะครับสิบห้าเมตร มิดเกลนี่งอกหมดเลยนะครับ ไทเฮาไม่งอกเม็ดหนึ่งไม่งอกหลุมหนึ่งนะครับ ก็แสนหวาน แสนหวานก็ไม่งอกหลุมหนึ่งนะครับ ที่เหลืองอกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็เริ่มทยอยทยอย ออกใบจริงมานะครับ ผมก็จะเอาไว้ กำ <coughs> หนดผมนี่ก็ วันที่หนึ่งลงถุงนะครับเพื่อนๆลงถุง บรรยากาศยามเช้านี่ก็หมอกลงนะครับเพื่อนๆมีหมอกมีอะไรนะเห็นไหม หมอกเต็มไปหมดเลยนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ